เรามาทำความสะอาดเปลือกตาง่ายๆ ป้องกันตากุ้งยิงกันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. น้ำต้มสุก ถ้าจะให้ดีเป็นน้ำอุ่นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าขี้เกียจก็เอาน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว หรือขี้เกียจนะก็ไปอีก ก็เอาน้ำดื่มเนี่ยแหละค่ะที่เราใช้ดื่มกันนะคะ ประมาณสัก 15 ซีซี 2 ค่ะ cotton bud แบบนี้ สุดท้ายนะคะ ก็คือสบู่เหลวสำหรับเด็กยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เมื่อเราได้น้ำต้มสุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หยด สบู่เหลว สักหนึ่งหยดก็พอค่ะ แล้วก็ใช้ cotton bud นะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้จ้า ถ้าจะให้ดีนะคะ พี่อีฟแนะนำให้ทำเช้าเย็น ช่วงเช้าตื่นมา หลังก่อนที่เราจะล้างหน้านะคะเราก็ทำการเช็ด cotton bud แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อีฟจะสาธิตวิธีการเช็ดเปลือกตาล่างก่อนเลย ให้เอานิ้วชี้นะคะ ก่อนที่จะทำความสะอาดตาเปลือกตาทุกครั้งจะต้องล้างมือทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ พี่อีฟทำความสะอาดมาแล้ว เริ่มเลยนะจ๊ะดึงเปลือกตาล่างลงนะคะ แล้วก็มองขึ้นบนไปแบบนี้ และใช้ cotton bud อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เช็ดจากหัวตาอย่างนี้นะคะ ไปหางตาค่อยๆกดไปแบบนี้เลยค่ะอย่างนี้นะคะ เมื่อเราเช็ดแล้วก็จะมีคราบสกปรกแบบนี้นะคะ พี่แนะนำว่าเช็ดจากหัวตาไปหางตา ไม่ย้อนกลับไปกลับมานะคะ เพราะว่ามันจะมีสิ่งสกปรก ถ้าเราย้อนกลับไปกลับมาเนี่ย มันก็จะทำให้เปลือกตาของเราเนี่ยติดเชื้อได้ ไม่ต้องประหยัดอีกข้างหนึ่งนะคะ ใช้ไปเลยแบบนี้จุ่มเลยนะ ดึงเปลือกตาล่างลง มองขึ้นบนนะคะ เช็ดจากหัวตาอย่างนี้ไปหางตา กดนิดนึง ให้คราบไขมันเนี่ยมันออก ทำไมถึงให้มองขึ้นบน เพราะว่าบริเวณกระจกตาของเราเนี่ยมีเส้นประสาทเยอะ ถ้าเกิดว่าน้องๆไม่มองขึ้นบนนะคะ เวลาที่เราเช็ดทำความสะอาดเปลือกตาเนี่ย cotton bud เนี่ยอาจจะโดนกระจกตาได้ ถ้าเกิดโดนกระจกตาเนี่ยอาจจะทำให้เรามีอาการระคายเคืองตานะคะทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสาธิตเช็ดเปลือกตาข้างบนค่ะ เหมือนกันเลย cotton bud นะอย่างนี้เวลาเราจะเช็ดเปลือกตาบนนะคะ ใช้นิ้วชี้ ดึงเปลือกตาขึ้น เวลาเราเช็ดเปลือกตาบน ให้เรามองลงล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เช็ดจากหัวตาอย่างนี้นะคะ ไปหางตาอย่างนี้ นี่ค่อยๆกดนิดนึงเห็นไหมคะ หัวตาไปหางตาไม่เช็ดย้อนไปย้อนมานะจ๊ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อีฟพยาบาลเวชปฏิบัติจากสุการประสบการณ์กว่า 20 ปีด้วยจ้า